สวัสดีครับ วันนี้ผมพามากินย่าง ไส้ไส้หมูครับ กับย่างหมู ไปกินกันเลยครับ ไส้หมูครับ อันนั้นย่างเสร็จละ นี่หมู นี่กำลังย่างอีก ไฟสปอตไลท์ของ
เอ๊ะมันยังไม่สุกเลย
นี่ครับ ย่าง แง่ กินกันครับกินกัน น้ำจิ้มทำเอง ใกล้ อร่อย อืม น้ำจิ้มสามรสพอดีแหละใส่ข้าวคั่วหน่อย อืม อร่อยดีน้ำจิ้มเปรี้ยวพอดี กินไส้กินไส้วันนี้กินไส้เป็นกระสือ มาเป็นกระสือกัน นี่ อืม อร่อยมาก เหลืองดีเลย จิ้มเยอะๆ อืม อร่อยแล้วก็หมักด้วยไส้ เดี๋ยวพริกอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สุก น้ำแดงหน่อย โอ้ กินไม่เยอะ วันหลังย่างกินอีกอ่ะอร่อย ใครอยู่ใกล้แหลมฉบังมากินนะครับ ดูครับ ดู เหลืองน่ากิน กำลังเอาหมูขึ้นต่อ มานะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มา ก็ฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่เลยครับ ขอบคุณครับ